มาเล่นควิสทายนิสัยกันค่ะ เธอเป็นคนเก็บเงินแบบไหนกันนะ ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะซ่อนลอตเตอรี่ใบนั้นไว้ที่ไหน ลองเลือกตามนี้เลย หนึ่ง ซ่อนไว้หลังกรอบรูป เป็นคนที่ภายนอกเหมือนจะเก็บเงินอยู่ แต่พอถึงคราวที่ต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ ก็สามารถใช้เงินได้แบบไม่ต้องคิดเลยล่ะ สอง แอบไว้ในปลอกหมอน เป็นคนที่สนใจการลงทุน แล้วก็รู้วิธีที่จะทำให้เงินเก็บนั้นอ่ะงอกเงยมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ฉลาดทันคน แล้วก็เอาตัวรอดเก่งค่ะ สาม เก็บเงินไว้ในตู้ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งมาก ไม่ฟุ่มเฟือย และมักจะเอาเงินเก็บที่ได้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สี่ เก็บไว้ในแจกัน เป็นคนที่ไม่ค่อยมีการวางแผนเก็บเงิน ทำให้บางครั้งนะคะ เกิดปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน แล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งแบบไม่ไตร่ตรองก่อนด้วย เป็นไงคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow ให้ด้วยนะคะ